สวัสดีค่ะทราย Take me out นะคะ วันนี้ก็อยู่กันที่โต๊ะเครื่องแป้งของทรายเองรกนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่มีการจัดฉากใดๆทั้งสิ้น วันนี้ คลิปอะไร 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 <laughs> คลิปปัดทุกชอบ ชอบดูกันนักใช่ไหม จัดให้แล้วนะ แต่ว่าถ้าอยากดูกันบ่อยๆ ก็คลิปคุณภาพมันก็จะแบบ นิดนึงอะก็ประมาณนี้นะคะ จะให้แบบว่าตัดต่อวิลิศมาหราหน้าดูตั้งกล้อง DSLR ความละเอียดสูงเงี้ย มันก็นานเนาะกว่าจะได้ดูคลิปเอาเป็นว่าถ่ายคลิปมือถือแล้วอัปเดตบ่อยๆ โอเคปะโอเค โอเคไม่โอเคคอมเมนต์ด้วยนะ จะได้รู้นะ โอเคเข้าเรื่องนะคะ วันนี้ก็นี่มาดูกันเลย นะ ชิ้นแรกนะคะก็เอ้ยไม่ชิ้นแรกสิวันนี้เป็นของ 4U2 ทั้งหมดนะคะ ซึ่ง ซื้อมาแบรนด์เดียวแต่ว่าไม่ได้ได้ค่าโฆษณาอะไรกับเขานะ คือซื้อเองหมดเลยนะคะ ก็อันแรกเป็นI Love Pro อะไรเนี่ย Professional Eye Palette นะคะ Earth Palette ก็เนี่ยค่ะ อันนี้คือจริงๆเนี่ยดูรีวิวทาง Social Cam นะคะ แล้วก็YouTube ของคุณอาชินะคะ ซึ่งน่าจะรุ่นราวคราวเดียวกับทรายนะทรายไม่แน่ใจนะ แต่ว่าทรายดูแล้วเขาใช้ palette ทาตาของ 4U2 ที่เป็น รุ่นโปรอะไรสักอย่างที่ว่ามีประมาณ 10 สีหรือ 8 สีนะคะ ก็เลยคิดว่าจะไปดูของจริงแบบที่เคาน์เตอร์ที่ในวัตสันนะคะว่ามันแบบเนื้อสีเป็นยังไงคือสนใจอยากซื้อตามว่างั้นเถอะแล้วนี้พอดีไปเจอนี้ พนักงานเขาบอกว่ามันใหม่กว่าตัวนั้นที่ทรายพูดถึงนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึง อุ๊ย อ่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยไหมอย่าหล่นนะอย่าหล่นนะ <laughs> อ่ะก็จะเป็นสีนี้นะคะ ให้ดูไกลๆมีสวอตด้วยสวอตไว้แล้วนะ ก็เป็นกระจกบานใหญ่ อันนี้ทรายยังไม่ได้ลอกพลาสติกที่อยู่กับกระจกออกนะคะ ก็ตลับสวยอ่ะชอบ ก็ อันนี้ มีทั้งหมด 12 สีนะคะ797 บาทนะคะ แต่ว่าทรายซื้อมาราคาเซลล์เดี๋ยวเปิดบิลให้ดูอีกทีทรายจำไม่ได้ว่ากี่บาท แต่ว่าเดี๋ยวมาดูสีที่ทรายสวอตไปที่แขนนะ ไม่เดี๋ยวทรายคว่ำกล้องไม่รู้จะ เห็นหรือเปล่า ให้ดู อย่าดูความรกของโต๊ะนะ <laughs> เอาให้ดูสีก่อน นะคะ ก็ สีประมาณนี้เฮ้ย อยากได้อะ <laughs> ปกติเวลาจะซื้ออะไรคือจะแบบดูรีวิวอะไรอย่างเงี้ยเยอะใช่ไหมแต่ว่าแบบวันเนี้ยไปลองปัดๆแล้วก็แบบ แล้ว ก็ซื้อ ไม่ คือจริงๆอ่ะมีรุ่นน้องแบบว่ามาขอทำที่อะไรนะคลิปแบบแลกเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยแต่เราบอกว่าเฮ้ยเราทำแบบ make up no buy อยู่แต่แบบ เฮ้ยพี่ไม่ได้ตั้งใจ ใครก็ได้ให้ฉันไปฉันทีโอเค ต่อก่อนขอโทษเอาใหม่ตั้งสติโอเค นะคะ โอเค <laughs> ก็ต่อไปก็เหมือนเดิมมันเป็นลิปสติกอันนี้รุ่น รุ่นอะไรก็ไม่รู้อะ lipaholic หรอ by 4U2 เฮ้ยคือไปซื้อแบบไม่รู้ชื่อรุ่นไม่รู้อะไรทั้งนั้นคือไปตามเขามาคือดูจากคลิปของคุณอาชีแหละคนเดิมนะคะก็คือ palette อันเมื่อกี้กับลิปอันนี้จะเป็นลิปสีนูดนะคะอันนี้สีเบอร์ มันเขียนว่าแลกอะ01นะคะ เห็นปะ นะก็เป็นสีนูดนั่นแหละอุ๊ยเดี๋ยวเปิดให้ดูว้ายว้ายล่วง แป๊บนึงนะล่วงเลยอ่ะเสียใจ ดูสีไปก่อน ว่าแหละ โอ้ยนะลิปหักด้วยเบาๆโอ้ยจริง เสียใจอันดูสีลิปคือสีเป็นสีที่ทาอยู่นะคะจะเป็นแบบว่า นูดสีน้ำตาลสวอตไว้แล้ว นี่เห็นไหม อันริมสุดนะคะ ที่เป็นเหนือสีชมพูอ่ะ ก็คือจะเป็นนูดน้ำตาลเฮ้ยมันหักจริงๆอ่ะเนี่ยดูดิ เห็นปะ เดี๋ยวเก็บก่อน เสียใจอ่ะ <laughs> ว่าแล้วนะคะเพราะว่าถ่ายมือเดียวก็อย่างเงี้ยแหละ โอเค ราคา เท่าไหร่ไม่รู้ว่ะ <laughs> แต่ลดเหลือ138นะคะก็ตอนแรกจะไปสอย Wet n Wild Wet n Wild สีจัดพิชชี่อะไรอย่างเงี้ยที่ว่าเป็นที่โด่งดังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามาเจอตัวนี้ก็เลยลองดูแต่ปรากฏว่าพอ <laughs> คือตอนก่อนซื้อเนี่ยก็ทาที่ปากสวอตที่แขนแล้วทาปากที่ทิชชู่แล้วแต่ว่าพอกลับมาก็ยังประสบปัญหาว่า พอกลับมาที่แสงไฟปกติที่บ้านเนี่ยคือในห้างมันจะไฟแบบเหลืองๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพอกลับมาที่บ้านอ้าวสีซ้ำกว่าที่มีอีกละ ฉันละปวดหัวกับปัญหานี้คือซื้อลิปสติกเยอะไม่ทำไมนะแต่แบบซื้อมาแล้วซ้ำอ่ะแล้วมันรู้สึกแบบ มีอยู่แล้วซื้อมาทำไมอีก ไม่ ไปเถอะอ่ะขอโทษทุกคนรู้สึกวนเวอร์เพอร์เจอร์มากช่วงนี้นะคะโทษอ่ะอันนี้ก็เป็น BA แถมมาให้นะคะเป็น Eyeshadow สี มันเขียนว่า ENS number 03 นะคะซึ่ง อ่ะจะวอดไว้แล้วเดี๋ยวให้ดูตรงข้างๆสีน้ำตาลอะ เนี่ยที่เป็นออกสีชมพูชมพูเห็นปะ อันที่สองอะค่ะ ก็ มันเป็นอายแชโดว์โดยที่ตอนแรกทรายไม่รู้ทรายนึกว่าเป็น blush on แต่ก็เลยเอามาปัดแก้มนี่ <laughs> ปัดอยู่นะก็เป็นสีนมนมตุ่นตุ่นแบบว่า มี glitter นิดหน่อย นะก็เป็นสีนมนมมี glitter แต่ว่าเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะคือเขาแถมมาซึ่งใกล้จะหมดอายุแล้วด้วยนะคะหมดอายุเดือน11ของปีนี้นะคะผลิต2013เป็น 4U2 Gem Tone Eyeshadow สำหรับดวงตาก็ ใกล้หมดอายุด้วยนะคะก็ไม่รู้ดิเอามาปัดแก้มเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตอนแรกอะสวอตทิ้งไว้ที่แขนแล้วแบบว่า แป๊บเดียวเท่านั้น แล้วนางก็แบบ หายไปเลย <laughs> คือแบบอ้าว เดี๋ยว แล้วมันคงก็เนี่ยค่ะ ก็คือหลุดจริงๆอะทรายทาไปเยอะอยู่นะ แล้วแบบเนี่ยหลุดหมดแล้วอะคือไม่ ทำใจใกล้หมดอายุแล้วยังจะหลุดอีกอ้อย ปวดหัว โอเคเรามาดูราคา ค่าเสียหายของวันนี้นะคะ คือเดี๋ยวนี้จำอะไรไม่ค่อยได้แล้วอะว่าเสีย พาเลทเมื่อกี้นะ 714 บาทนะคะ แล้วก็ลิปเนี่ย 138 บาท รวมค่าเสียหาย 852 บาทนะคะ วันนี้ได้ไป 34 แต้มหรือเปล่า นะคะ ก็ <sighs> โอเค ถูกใจปะ มีแอบบ่นเวิร์นๆด้วยขอโทษ คือแบบเขาก็เรียนหนักอะไรอย่างงี้ <laughs> นะ แต่ว่าก็คือคิดถึงทุกคน แล้วก็พยายามทำคลิปดีๆ พยายามทำให้แบบได้สาระนะ กี่นาทีแล้ว 7 นาที ไปดีกว่า เฮ้ย อย่าลืม ติดตามเขาด้วย เฮ้ย เอาจริงนะ คือเขาอะไม่เคยขายของ ไม่เคยได้ค่าโฆษณาหรือว่าอะไรจากการทำคลิปนะคะ แต่ว่าการที่ทุกคนคอมเมนต์ ไลค์ แชร์ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ หรือติดตาม หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือ inbox เข้ามาว่าเฮ้ยชอบ หรือไม่ชอบ หรือติชมอะไรเงี้ย เฮ้ย คือจะบอกว่าทรายดีใจมาก คือทรายไม่เคยเข้าใจความรู้สึกเนี้ยจนมาทำคลิปว่าก็ยังไงก็ให้กำลังใจเขา เขาจะได้ทำคลิปเยอะๆ โอเคปะ ไปแหละ ไร้สาระเนอะ <laughs> ไปดีกว่า